สั่นเพิ่นว่าโอ้ยงวดก่อนบ่มาคันมางวดก่อนนี่เข้าแม่นบ่แม่สั่น
ห่วยได้แต่เต็มแล้วเมื่อ
เต็มๆ3ตัวหรือ2ตัว
สองโตนี่เด้
โอ้ได้ 2ตัวตัวไหนครับงวดที่ผ่านมาได้นั่น
663
63โอ้ย63 65ขึ้น2แต้มหน่อยเนาะก็ได้ทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเนาะคือกันกับ
จ้ะ
มันออก
50 51เลยเนาะ ยุ่ง เอามาว่ากันเนาะครับผมท่านผู้ชมเพราะเที่ยงก็เคยเดินทางไปขอคลิปนะเพิ่นกับแม่สันอยู่ดอก แต่ว่าไปหลายครั้งอยู่เพิ่นมิแต่ว่าโอ้เพิ่นบ่ฝันหลานก็บ่บอกว่าสั่นก็เลยบ่ค่อยได้เดินทางไปหาเพิ่นอีหลีครับผมบ่ได้เดินทางไปหาเพิ่นมาก็บ่ได้เดินทางไปหาเพิ่นเนาะงวดนี้เพิ่นมาบอกเองเพิ่นว่า ผีสามีมาหา มาบอก แต่ว่าเขาเจ้าถือเลขลาวบ่
ถือเลขลาวมันออกเลขลาววันจันทร์วันหันนี่
โอ้ยเสียดายเนาะ มาบ่ทันวันจันทร์ เอาบ่ว่ากันล่ะครับผมเฮาบ่ละต่างประเทศฮะเอา รัฐบาลไทยนี่ล่ะ สวัสดีครับแม่สันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นมาว่าจังได
ฝันเพิ่นมาบอกว่าซื้อเอาเด้อ20เพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นว่า
20
เออเพิ่นบอกจังซั่นล่ะ
ตัวเดียวนี่
โตเดียวแขนๆน่ะงวดนี้ ก็บอกให้ลูกว่าซื้อให้กูแน่กูฝันมาพ้องมาบอกว่า20บัดนี้ไปบอกสอนสู่หมู่เขาฟังหมู่เขาก็ถูกติบัดนี้
20 เขาเอาไปต่างประเทศ
สอนให้หมู่ฟังเขาก็ถือกันฉะนั้นที่เจ้าของว่าเจ้าซื้ออยู่บ่บ่ได้ซื้อว่า เออเลขไทยเลขลาวมังหันวันจันทร์มังหันอาทิตย์อยู่เดียวนี่ล่ะนี่ๆๆๆๆ
ผมพอเที่ยงเบิ่งบ่เป็นว่าตามตรงผมนี่เบิ่งบ่เป็นเลขลาวเบิ่งบ่เป็นเลย
แต่ว่ามันออกเลขลาวแล้วเลขไทยเจ้าของก็ยังว่าสิซื้ออยู่20นี่
มันไปต่างประเทศมันก็กลับมาไทยก็ได้
แม่น
มันก็เหลือโดนอยู่เนาะ
จังว่า มั่นใจก็ว่าสิซื้อเทิงไทยเทิงลาวนั่นล่ะงวดนี้
อายุเพิ่นหลายปานใดช่วงเพิ่นเสียชีวิต
50พอดี
50 50กอกไปแล้วไม่ใช่520จังซี่บ่แอดมิน <laughs>
50 เสีย
ก็ว่าศูนย์มันก็มีน่ะเด้ก็ว่าคนตายมาบอกเนาะที่สิ020จังซี่บ่
แต่ว่าก็บ่แน่ดอกค่ะ
แต่เราบอกงวดนี้ 20 แล้วว่า
มัน อาจจะออกตัวกลับก็ได้
งวดนี้เราบอก20เราบอกมันออกเราว่าสิซื้อเลขไทยมันออกเลขลาวเลขลาวก็ว่าสิซื้อ บัดมันบ่ได้ซื้อติแต่บัดมันออกอีหลีเลยบัด
เพิ่นมาจักมื้อล่ะแม่สันเพิ่นมาบอกจักมื้อล่ะครับนี่
ฮะ บอกมื้อวันจันทร์ที่บอกนี่วันจันทร์ก็ว่าสิซื้อวันอาทิตย์เดียวนี่ล่ะ
วันจันทร์
ของแนวเพิ่นสิมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ยายฮ้อข้าวน้อยเพิ่นบอกคุปีถูกคุปีปีนี้ก็ออกแล้วนี่
โอ้สมมุติว่าคือจังยามสิฮอดเฮ็ดบุญประดับข้าวประดับดินนี่
เออ เออ เออเพิ่นก็มาคุเที่ยคุปีปีกายนี่ปีนั้นก็ยังไล่นำอยู่นี่ก็บอกก็ไล่นำอยู่หั้นเด้
เพิ่นจะมาเลย มันก็โดนน่ะเนาะก็ไปสิจื่อได้เนาะ
เออ มันก็ออกอีหลี
ค่ะ
ออกบ้านเลขที่นั่นติ20บ้านเลขที่ก็20
จ้ะ
โอ้ บ้านเลขที่นี่ก็ 20ฝันก็ว่าเพิ่นมาบอก
เออ ก็
20
10นี่ติเพิ่นมาคุปี
ตัวเดียวแข็งๆเลยได้แอดมินเฮา
เออ
ค่ะ
งวดนี้เอาเด้อซื้อเด้อ
แต่ว่าเพิ่นจะมาแต่เฉพาะ
มี เออมาแต่ก็ยามห่อยายเขาน้อยย่อยห่อเขาน้อยนี่เพิ่นมาบอก
อันนี้ ยายข้าวสากแม่นบ่คะ อ๋อ
เขาประดับดิน
ก็ยังไปเข้าฝันลูกพู้นไปบอกลูกอยู่พู้น
สามตัวก็เพิ่นก็บ่ให้บ่
เนาะ
เพิ่นให้แค่นี้ก็ยังว่า
บ่ได้แค่นี้
แค่นี้แขนเลยนั่นบ่
เออให้แขนๆเลย
โอ้ยเนาะ
แม่บัวก็อยาก
จังๆเลยแม่นบ่
จังๆเลย
โอ้ย
แม่บัวก็อยากให้พี่ให้น้องได้หลายเนาะครับผมเนาะ
อยากได้หลายเนาะแล้วก็อยากฮู้สามตัวนี่ล่ะเนาะโอ้ยเนาะ
ก็จังว่าเลาให้
ให้ตัวเดียว
ตัว
ก็พอดีก็หูเมื่อหลานน้อยก็ลุกมันไห้หาฝันเพิ่นว่าฝันเด็กตั่วนี่ว่า
แขนๆ
บ้านเลขที่ก็20เด้อครับผมท่านผู้ชมอายุเพิ่น50ปีแต่ว่าเพิ่นมาบอกนั่น20เพิ่นจะมาปีละครั้งช่วงเขาประดับดิน
เออ
คือบอกง่ายๆซะ อยากให้ลูกให้เมียอยากให้ครอบครัวมีเงินมีคำพอได้ซื้อสิ่งซื้อของห่อใส่ข้าวน้อยให้เพิ่นเนาะ
ค่ะ
พอได้ค้อนเมื่อหาเมื่อตามคำโบราณเพิ่นว่ามันสิเป็นห่อน้อยอยู่สำหรับอยู่ในโลกมนุษย์แต่ว่าสำหรับพวกเพิ่นมาเอานั่นมันบ่แม่นน้อยๆเด้
ค่ะ
กินเบิดปี
เอากระตามาแบบบักใหญ่เลยหาบมาแบบอย่างคักเลยเด้
ก็ตามาแหล้ว จังว่าอั่นเพิ่น ก็พอดีหลานน้อยก็รู้เมื่อมันไห้หา
ก็เลยเตือน
พ่อเพิ่นไปตลาดเออก็เพิ่นว่าฝันเด็กตั่วนี่ก็เลยว่า
ค่ะ
ฮ้วย
เลขตัวเดียวเฮ็ดจังได๋ก็จื้อได้เนาะ
เออก็จังว่ารู้เมื่อฝันเด็กตั่วเพิ่นมาบอกเลขตั่วนี่
เอานะครับผมเนาะเลขตัวเดียวเด้อครับผมท่านผู้ชม
ก็มีแค่นี้ล่ะเออก็มีแค้นๆแค่นี้ล่ะ จังว่า
20แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับผม
มันออกเลขลาวแล้วนี่จังมาเสียดายอยู่งวดนี้
แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อ20ก็ต้องกลับนำ
บ่ อันแต่เลขไทยนี่
กลับ02นำเด้อครับผมท่านผู้ชม
มันเคยออกอยู่ได้ออกลาวแล้วก็มาออกไทยปีกายนี่ล่ะยังจื่อได้อยู่
ครับผมอ่ะเดี๋ยวบ่เที่ยงเขียนใส่กระดาษให้พี่น้องแคปหน้าจอให้เบิ่งเนาะครับผมเนาะขอบคุณหลายๆครับแม่สันขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่สันครับผมตัวเดียวแข็งเข่งแข็งแขนเด้ผีสามีเพิ่นมาบอกเพิ่นว่าปีหนึงถึงจะมาเทื่อเดียวช่วงเขาประดับดินเพิ่นจะมาเขาประดับดินกับผมมาห่อเขาหน่อยเพิ่นถึงมาบอกนำ20ตัวเดียวเข่งๆเลยแต่ว่าเพิ่นอายุเพิ่นนั่นเสียช่วงอายุ50ปีเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงก็เลยลงอายุให้นำเพราะว่า FC บางคนบางท่านที่ถามหาอายุเพิ่น2050ครับผมแต่พอเที่ยงว่าไปแล้วเขาต้องกลับมานำขึ้นบนลงล่างเด้อครับผม2002 5005จังซี่เนาะครับผมเนาะเลขบ่หลายตัวดอกครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับผมท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนซื้อ2050ในถึงทั้งบนทั้งล่างแบบตรงๆจังๆบ่แม่นตัวกลับเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้างเพลกได้ไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมตัวเดียวเข่งๆเลยแม่บ่แม่สันแขนๆเลย
แม่น แม่น
<laughs> ตัวไหนก็
20
อ๋อจำแม่นเป๊ะเลย
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันไม่คุ้น
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา